สวัสดีค่ะ FC วันนี้เราก็จะมามีสูตรข้างบน แล้วก็3ตัวบน รวมสัก10กว่าสูตรนะคะ เพื่อเป็นแนวทางให้ FC ไปหยิบจับลอตเตอรี่ ไป ดูว่า จะมีลอตเตอรี่ขายไหม เลขที่เราหากันอยู่ วันนี้เราก็ จะนำ สูตรที่เราคิดว่าเรา มั่นใจมีความแม่นยำนะคะ มาชนกัน เราก็จะมาดู แนวทาง ของ เลขดับด้วย แล้วก็มา ดูเลข ก็คือเลข ตาราง วันนี้คิดว่า งวดนี้เลขตารางไม่น่าจะหลุด นะคะ FC เราก็จะมาลอง คัดดูนะคะ ดูคำเตือนก่อนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำในทางการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายท่านเท่านั้นที่ตัดสินใจโปรดใช้วิจารณญาณการรับชมนะคะFC ดูแล้วก็ พิจารณาก่อนนำไปใช้กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องเราช่องเล็กไม่งั้นก็จะไม่เห็น คลิปไม่เห็นแนวทางนะคะ เราก็จะนำ ดูแล้วแล้วก็ มาดู ตารางของเรา เลขตารางของเรา แต่คิดเจทาคิดว่า งั้นรอบนี้ ก็ไม่น่าจะ หลุดจากไปไหนนะคะ เลขเรา ในตารางนี้เราอาจจะเน้น6ไว้แล้วแล้วก็ เราก็จะหาหลักร้อยมาใส่นะคะ FC ลงหลักร้อย มาชมกันเลยนะคะ 1ต่อค68เลขที่เรา ให้ FC เห็นก็คือ เป็นเลขตัวนี้นะคะ สรุปบนของเราได้11แต้มก็คือ3นะคะ เราก็จะติด10บนขึ้นมาไปก่อนนะคะ FC 10บน10บนเราก็จะได้6 5 5 4รวมในนี้แล้วก็มีเด่นที่สุด ก็คือ3นะคะ แล้วก็จะ3มาใส่ ก็มีรองมี4มี5 7 8 9ได้แต้มเดียวนะคะแล้วก็จะเอา3มาใส่เลยนะคะ FC 3เด่นรองก็คือ ในนี้ก็ไม่มีเลขแล้วนะคะ FC เพราะอยู่ในนี้ก็คือ เลขที่ต่ำแต้มต่ำมากที่สุด ก็ เอา2นะคะ2 2ก็คือมีแต้ม เราก็จะนำ หลักร้อย อันนี้ก็10หน่วยได้นะคะเด่น10หน่วย แล้วก็จากร้อยของเรา ร้อยของเรานี้ก็จะใช้หลาย มันมีหลายตัว เราคัดมาแล้วก็คือ ได้2 3 4 2 3 4 2 3 4นี้ เราก็จะมามองดูว่าลอง2 3 4ของเราอยู่ในตารางอยู่ไหน กับ3ก็อยู่ เลขเด่น ทีนี้เราก็จะมาดูเลขไม่น่าลงทุนของเรา นะคะ ดับอะไรบ้าง2ติดดับ10หน่วยนะคะ ติด10หน่วยแล้วก็จะไปอยู่หลักร้อยได้นะคะ0ติดดับ หลักร้อยของเราก็คือ100บวก4ก็คือ6บวก4ก็ได้0นะคะ หลักแสนของเราก็มี0บวก8ก็ได้8ติด8แต่8นี้ติดไม่น่าลงทุนเยอะนะคะ FC ติดไม่น่าลงทุนเยอะ8 9นี่อยู่ในนี้ ถ้ากับเลขอยู่ในนี้ติดหมดเหลืออยู่ เหลืออยู่กี่ตัวนะคะ FC หลัก10เหลือ5เหลือ5เหลือ6ใช่ไหมฮะ นี่ไปแล้วอันนี้เหลือเท่าไหร่ อันนี้เหลือ อันนี้ก็เหลือ6เหลือ3เหลือ6เหลือ7 FC เหลือ7เหลือ7อีกตัวหนึ่ง3 6 7เพราะ7ยังไม่มีว่า ไม่น่าลงทุนก็มีดับตัวนี้นะคะ มีเขาบอกว่าดับ เขาบอกไม่มาเราไม่แน่ใจว่าจะมาไหมนะคะแต่มันก็ ยังไม่มี ว่า เลข7ดับ เราก็จะใช้ตรงนี้นะคะ FC 4ไม่มีแล้วเราก็จะมาใช้ตรงนี้เลย เราก็จะมาใช้ลงตรง7นะคะ เราก็จะมาจับคู่ ดูแล้วก็พิจารณาก่อนนำไปใช้นะคะ FC เราก็จะจับคู่ให้ FC เห็นว่าเราจะจับแบบไหน เลขที่เรามีอยู่ก็จะใช้ หลักสี่นี้มันเป็นเลขดับเราก็จะเอาไว้กันนะคะ FC เราก็จะไว้กัน เราก็จะใช้5 5 2 5 3 5 7 6 3นะคะ6 3เราก็จะเอาหลัก2ไปอยู่หลักร้อย เราก็จะจับอยู่แค่นี้เราก็จะมาเป็นหลักร้อยกันเลยนะคะ FC เราจะใช้4ตัว2 3 4เป็นร้อยเราก็จะใช้2 2 5 7 3นะคะ เราใช้3นะคะ3 5 7ถ้าเป็น2 5 2เลขในนี้เราไม่มี2เลขอยู่ในนี้เราไม่มี2มันไม่มีโอ้ไม่มี5นะคะ FC ตารางเราไม่มี5จะเข้า3ตัวไหม5ไม่มีเราก็จะใช้เป็น2 6 3นะคะ2 6 3แล้วก็ เลขรอบนี้ ตัดยากมากมี4นะคะ FC มี4 4 6 3หรือจะเป็น4 6 2ก็ได้นะคะ FC เราใช้2 6 3 4 6 3เพราะ3เรามีแล้วนี่ค่ะ มันจะมา2ตัวเฉลยเราก็ยัง คิดอยู่ ถ้า4มาถ้า4บนเราก็จะต้องจับเป็น เพิ่มก็เข้าไปก็เป็น มี เลขที่ น่ากลัวก็คือเลข ชุดนี้นะคะ FC ชุดนี้นะคะ แต่สองเราเลขไม่น่าลงทุนเราก็ไม่เอาแล้วนะคะ เราก็จะใช้แค่นี้ ถ้า FC อยากจะจับก็ไปจับ ได้นะคะ สรุปบน กี่สูตรกี่สูตร ก็อยู่ในแค่นี้นะคะ FC ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ ไม่รู้จะ มาด้วยกันไหมหรือไม่มาด้วยกันนะคะ ลงให้24 กย68ดูให้รวย789นะคะ FC แคปไปดูกันก่อนนำไปใช้นะคะ เราคัดเลขไม่น่าลงทุนออก เพื่อ ไม่เน้นหลักสิบนะคะ FC เราไม่เน้นหลัก เราใช้เป็น เลขเด่นนะคะ เพราะว่า10ของเราเป็น10บนจริง6 5 4จริงแต่4เรา ไม่น่าลงทุนแต่ก็บางทีก็ ถ้าใครชอบก็จับไว้ได้นะคะ FC นะเอาแคปไปดูนะคะ เป็นแนวทางนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปหน้าเราก็จะมารวม สูตรของล่างหลายๆสูตรมาชนกันอีกทีเพราะล่างที่เพิ่งจะได้คลิป2คลิปเองนะคะ ขอให้หมานๆนะคะเฮงๆนะคะรอบนี้นะคะสวัสดีนะคะ แคปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ